ชาวนครศรีธรรมราชส่วนมากมีความเชื่อว่าพระเจ้าตากสินมาสิ้นพระชนในเพศบรรพชิตที่ถ้ำเขาขุนพนมอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งความเชื่อนี้ขัดกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่กล่าวไว้ชัดเจนในพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรและฉบับพระราชาทะเลขาที่ว่าพระเจ้าตากสินถูกประหารชีวิตโดยถูกตัดศีรษะที่หน้าป้อมวิชัยประสิทธิ์เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ส่วนพระศพถูกนำไปฝังไว้ที่วัดบางยี่เรือใต้ปัจจุบันคือวัดอินทารามซึ่งต่อมารัชกาลที่หนึ่งทรงโปรดเกล้าให้ขุดหีบพระศพพระเจ้าตากสินขึ้นมาตั้งบำเพ็ญพระราชกุศลโปรดให้มีมหรสพและพระราชทานเพลิงศพณเมรุวัดบางยี่เรือใต้นั่นเองนี่คือเหตุการณ์ตามหลักฐานในพงศาวดาร แต่ที่นครศรีธรรมราชชาวนครมีความเชื่อต่างไปจากพงศาวดารข้างต้นเนื่องมาจากอิทธิพลของหนังสือหลายเล่มที่เขียนขึ้นภายหลังดังนี้ หนึ่ง หนังสือเรื่องใครฆ่าพระเจ้ากรุงธนที่เขียนโดยหลวงวิจิตรวาทการเมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ท่านเขียนเป็นนวนิยายเชิงประวัติศาสตร์โดยได้แรงบันดาลใจจากสิ่งลี้ลับบอกเล่าในคืนที่นอนเฝ้าหอสมุดเอกสารเก่าว่าพระเจ้าตากสินไม่ได้ถูกประหารชีวิตที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์ตามที่พงศาวดารกล่าวไว้แต่ได้หลบหนีไปประทับที่อื่นโดยให้นายมั่นซึ่งมีรูปพรรณใกล้เคียงกันเป็นผู้ถูกสำเร็จโทษแทนส่วนพระเจ้าตากได้สิ้นพระชนหลังจากนั้นสามปีโดยถูกลอบทำร้ายหนังสือเรื่องนี้ต่อมาสำนักพิมพ์ได้รวมพิมพ์กับนิยายเรื่องสั้นอื่นๆอีกยี่สิบเรื่องพิมพ์เผยแพร่หลายครั้ง สอง อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเขียนโดยภิกษุณีวรมัยกบิลสิงห์ให้ชื่อว่าใครฆ่าพระเจ้าตากสิน หนังสือเล่มนี้เป็นที่นิยมอ่านกันมากพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก และพิมพ์ซ้ำๆต่อมาหลายครั้งแรงบันดาลใจให้ภิกษุณีวรมัยเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นเพราะเหตุว่าได้ปฏิบัติทางฌานและญาณเข้าวิปัสสนาจนตนเองกล่าวว่าสามารถติดต่อพูดจากับพระวิญญาณของพระเจ้าตากสินได้และแล้วเรื่องประดุจนวนิยายก็ได้เกิดขึ้นแต่ถึงกระนั้นภิกษุณีวรมัยก็ยังออกตัวว่าเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้ผู้อ่านพิจารณาดูเท่านั้นไม่ได้ขอร้องให้เชื่อแต่คนก็เชื่อกันมากเพราะดำเนินเรื่องเล่าให้น่าเชื่อถือตามผลการเข้าฌานของภิกษุณีวรมัยและการเข้าทรงพระวิญญาณของพระเจ้าตากสินในร่างสตรีเมียนายพันเอกคนหนึ่งสรุปได้ดังนี้ ผู้มาเข้าทรงบอกว่าชื่อนายมั่นเป็นเทพบุตรเล่าว่าในวันที่เขาจะประหารพระเจ้าตากสินได้มีการวางแผนให้ตนเองเป็นตัวแทนเพราะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายพระเจ้าตากเมื่อสับเปลี่ยนตัวแล้วเพชฌฆาตได้ประหารชีวิตนายมั่นด้วยแรงกตัญญูวิญญาณนายมั่นได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรส่วนพระเจ้าตากนั้นน้องสาวได้พาหนีพร้อมด้วยมหาดเล็กอีกสามคนลงเรือออกเดินทางในเวลากลางคืนลอนแรมมาหลายวันจนถึงเขตเมืองนครศรีธรรมราชตกกลางคืนพากันขึ้นบกจนมาถึงเขาขุนพนมท่านสมภารจีนคนหนึ่งก็ได้จัดการบรรพชาอุปสมบทให้พระเจ้าตากสินและเมื่อเป็นพระแล้วก็ได้เข้าพำนักอยู่เชิงเขาขุนพนมในมั่นในร่างทรงยังเล่าต่อไปว่ามหาดเล็กที่ติดตามไปก็ได้ปรนนิบัติและชักชวนชาวบ้านมาช่วยกันปลูกศาลาอาสมเล็กๆหลังหนึ่งให้ท่านได้อยู่ชั่วคราวต่อมาก็ได้ช่วยกันทำบันไดขึ้นเขาไปจนถึงหน้าผามีเหวลึกลงไปอีกสร้างพระนอนไว้และมีกำแพงประตูเข้าออกเพื่อเข้าไปทำสมาธิอยู่ที่นี่มาได้สองปีพระเจ้าตากสินก็สิ้นพระชนในเพศบรรพชิตที่เขาขุนพนม เรื่องวิญญาณพระเจ้าตากสินเข้าทรงในผู้หญิงนั้นก็เคยมีปรากฏเมื่อสมัยที่หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเป็นหัวหน้าคณะทนายฝ่ายไทยต่อสู้คดีเขาพระวิหารกับเขมรที่ศาลโลกร่างทรงบอกว่าคดีนี้ไทยชนะแน่เพราะพระเจ้าตากสินมาช่วยตามไปช่วยถึงกรุงเฮกโนนทีแรกหม่อมราชวงศ์เสนีไม่เชื่อแต่เห็นสิ่งแปลกประหลาดหลายประการเกิดขึ้นในขณะกำลังว่าความอยู่จึงปักใจเชื่อว่าพระเจ้าตากสินมาช่วยให้ไทยชนะแน่ถึงกับได้เขียนจดหมายถึงพญาสราภัยพิพัฒน์ว่าถ้าแพ้คดีคราวนี้แล้วตนเองจะไม่เชื่ออะไรอีกนอกจากตายแล้วสูญความดีความชั่วไม่มี แต่ในที่สุดไทยแพ้คดีนี้ความเชื่อของหม่อมราชวงศ์เสนีกลายเป็นมิจฉาทิฐิตามคติคำสอนในพุทธศาสนาไปเพราะเหตุผลดังกล่าว สาม หนังสือเรื่องพระเจ้าตากสินสิ้นพระชนที่เมืองนคร เรื่องนี้เขียนโดยทศยศกระหม่อมแก้วพิมพ์ครั้งที่สามเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นการรวบรวมเรื่องราวของพระเจ้าตากสินกับเขาขุนพนมโดยการไปสัมภาษณ์บุคคลต่างๆในเมืองนครเช่นพระครูปริยัติคุณาใสเจ้าอาวาสวัดประดู่ คุณลุงการกรดกลางกั้นคุณชวลิตอังวิทยาธรเฉพาะคุณชวลิตนั้นให้สัมภาษณ์โดยใช้คำว่าน่าจะทั้งสิ้นคำว่าน่าจะเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวไม่ใช่ประวัติศาสตร์ในหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนได้จดคำสัมภาษณ์คุณชวลิตไว้มากเช่น รอหนึ่งน่าจะเป็นคนปล่อยตัวพระเจ้าตากตามแผนที่ร่วมกับพระเจ้าตากเพื่อเบี้ยวหนี้เศรษฐีจีนที่ยืมเงินมาทำสงครามต่อสู้กับพม่าเจ้าพระยานครพัฒน์น่าจะไปรับพระเจ้าตากสินด้วยตนเองน่าจะไปรับที่เมืองเพชรบุรีหรือราชบุรีโดยสร้างเรือใบขนาดใหญ่ไปรับคำให้สัมภาษณ์นี้สอดรับกับนิยายที่หลวงวิจิตรเขียนไว้ว่าพระเจ้าตากสินหนีมาอยู่เพชรบุรีพระเจ้าตากน่าจะหนีราชภัยมาหลบซ่อนอยู่ที่เขาขุนพนมโดยบวชเป็นภิกษุและการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าตากที่เขาขุนพนมน่าจะมาจากบทเพลงร้องเรือของชาวบ้านที่ว่าห้าเออตาแปะหนวดยาวถึงคราวสิ้นทุกข์เอาใส่โลงดีบุกไปค้างไว้ดอนดงลูกเจ้าจอมหม่อมประหลัดถือฉัตรถือธงเอาศพไปค้างไว้ในดอนดงค่อยปรงบนเมรุใหญ่เหอ เพลงกล่อมเด็กบทนี้หากพิจารณาเอาสิ่งแวดล้อมมาเทียบเคียงก็เป็นเพลงที่เพิ่งเกิดขึ้น โดยสภาพของเขาขุนพนมอำเภอพรหมคีรีว่าโดยหลักฮวงจุ้ยของชาวจีนแล้วถือว่าเป็นชัยภูมิที่ดีมากในทางยุทธศาสตร์เพราะมีสภาพเป็นภูเขาสองลูกซ้อนกันอยู่เหมือนน้ำเต้ามีทางขึ้นจากเขาลูกเล็กไปสู่ลูกใหญ่ได้มีช่องทางน้ำไหลและสามารถเก็บกักได้ตลอดปีทั้งสามารถเข้าออกได้หลายทางในยุคก่อนประวัติศาสตร์ตามเชิงเขาโดยรอบเป็นที่อยู่ของมนุษย์หินยุคใหม่ซึ่งเป็นสมัยที่มนุษย์รู้จักเอาหินมาโกรนและขัดจนเรียบคล้ายหัวขวานทางปากใต้เรียกขวานฟ้าในยุคนี้มนุษย์เริ่มรู้จักเพาะปลูกและทำเครื่องปั้นดินเผาแล้วต่อมาในยุคประวัติศาสตร์ก็เกิดชุมชนอยู่อาศัยโดยรอบเขาขุนพนมระยะถัดจากนั้นก็ได้มีการค้นพบเครื่องถ้วยจีนตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยอยุธยาและต้นรัตนโกสินทร์แต่หลักฐานที่พบมากที่สุดเป็นเครื่องถ้วยจีนลายครามสมัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์เราจึงเห็นของเหล่านี้ปรากฏบนเขาขุนพนมมากมายนอกจากนี้บนเขาขุนพนมมีสิ่งสำคัญคือรอยพระพุทธบาทที่มีผิวหน้าทำด้วยเงินยวงเป็นโลหะผสมระหว่างตะกั่วกับดีบุกสร้างขึ้นตามอิทธิพลช่างศิลปะจีนอายุร้อยกว่าปีทางวัดเขาขุนพนมได้นำมาเก็บไว้และนำออกแสดงเฉพาะในวันสำคัญของพระเจ้าตากสินเช่นวันพระราชสมภพสำหรับวัดเขาขุนพนมที่อยู่เชิงเขานั้นประวัติว่าสร้างเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบ คือหลังจากที่พระเจ้าตากสินถูกประหารชีวิตห้าปี ในทางประวัติศาสตร์นั้นพระเจ้าตากสินได้ยกกองทัพทั้งทางเรือและทางบกมาปราบชุมนุมนครศรีธรรมราชซึ่งมีเจ้านครหนูเป็นหัวหน้าเมื่อปราบปรามรวมก๊กนครศรีธรรมราชได้สำเร็จพระองค์ท่านก็ได้อยู่ที่นี่หลายเดือนเพื่อจัดการเรื่องต่างๆให้เข้ารูปเข้ารอยและเหตุการณ์นี้เองที่เขาขุนพนมได้มาเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเจ้าตากสินทางประวัติศาสตร์ทุกอย่างบนเขาขุนพนมมีร่องรอยเกี่ยวกับพระเจ้าตากสินทั้งสิ้นและเมื่อมีหนังสือสามเรื่องดังกล่าวข้างต้นพิมพ์ออกเผยแพร่ตีพิมพ์ซ้ำหลายครั้งหลายคราวจึงทำให้คนทั้งหลายปักใจเชื่อว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมาสิ้นพระชนที่เขาขุนพนมซึ่งขัดกับประวัติศาสตร์ โดยสรุปการปักใจเชื่อเรื่องใดควรมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์แต่ไม่ควรคัดค้านเรื่องความเชื่อของคนเพราะจะเป็นที่มาแห่งการบาดหมางทะเลาะกัน